วันนี้นะครับเมาไม่กลับจะพาทุกคนมากินต้มยำกุ้งที่เป็นกระแสมากๆใน TikTok เจ๊กบบางลำพูครับ
My name is Sasa โอ้ยแม่ค้าเรามันเกินไม่ได้พูดพอเนาะแต่รักนะมึงอยากอะไรมึงบอกมา
โอเคครับได้ครับ
ต้มยำกุ้งเขาแบบใส่มันกุ้งเยอะๆแน่นๆมาก มาแล้วกุ้งทอดกระเทียมที่รอมาเกือบสองชั่วโมงนะครับ คุ้มค่า ดีมาก
ขอให้เป็นคนดี สาธุ
และนี่คือเจ๊กบครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาไม่กลับดังดัง
เสียงแข่งแข่ง
ดังดังอะเจ๊
แข่งกับเจ๊
ดังกับเจ๊เลยอุ้ยห่างหายกันไปนานเลยนะครับเป็นไงบ้างคิดถึงชิวกันไหมถ้าคิดถึงก็ช่วยกันกด
เออ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้นะครับรายการเมาไม่กลับจะพาทุกคนมากินต้มยำกุ้งที่เป็นกระแสมากๆใน TikTok นะครับบอกเลยว่าทุกคนต้องน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะก็คือเจ๊กบบางลำพูครับ
อืม
My name is Sasa โอ้ย
เจ๊กบเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องด่าผัวด่าดุด่ามันมากยิ่งตอนนี้นะเขาเปิดร้านใหม่ด้วยอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ่า
ยังไม่เคยมาเลยอ่ะร้านใหม่เขา
แล้วเคยมาร้านเก่าปะ
ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
นี่ผมมาห้ารอบนะยังไม่เคยแบบไม่เคยเจอสักทีหยุดบ้างอะไรบ้างล่าสุดก็คือเมื่อวานตั้งใจจะมากินละสรุปปิด
อ่า อ่าใช่
ใช่เงียบกริบแบบกริบเลยผมเดินมาเดินเข้าเดินออกต้นซอยท้ายซอยไม่มี
วันพุธไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไปปาร์ตี้เพื่อนเขาที่บิกบาร์เขาไม่ใช่แบบนี้นะจริงๆเจเขาสวยมากเลยนะแต่งตัวแบบ
เออว่ะ หรอ
สวยมากใช่
กินหิวขาย โอ้ย อันยอง
เอา
Hello you I love you นะ
วันนี้นะครับมาถ่ายนะครับ
อะไร ทำอะไร
อยากชิมอะครับเมนู
อยาก ไปเจอผัวกูอยู่นะนี่ ไม่สนใจมึงหรอก
เฮ้ย อันนี้เป็นฝรั่งหรือเอเชียฝรั่งเอชอบ
กูอะชอบทั่วโลกไอ้ แม่ค้าเรามันเคยไม่ได้พูดพอเนาะแต่รักนะ พวกมึงชอบคนตอแหลแต่ไม่จริงใจไง กูอะไม่ตอแหลแต่จริงใจ
อ่าเมนูที่ต้องกินใช่ไหมครับมีกุ้งทอดกระเทียมแล้วก็มีอะไรอีกครับ
ครับ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้งกระเทียมหมึกกระเทียม
อ่า
ปลาก็จะมีปลาปลากระพงกับปลาอินทรีเมนูยำเมนูลาบมีหมดครับอย่างเงี้ยชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
เนี่ยค่ะ เราทอดใหม่ๆเราจะไม่ทอดทิ้งไว้เพราะว่าเราต้องการความสด แล้วก็ทอดใหม่ๆมันก็จะกรอบ
หูแล้วกุ้งนี่คือมาทั้งบ่อเลยไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ทั้งบ่อเอาแค่วันละร้อยโลพอ ตอแหล วันละห้าสิบโลกูก็พอแล้ว ร้านนี้อร่อยเพราะผงชูรสจำไว้ดี มึงชอบพูดตรงเหรอ กูอะชอบพูดตรงนะไม่ตอแหลนี่แหกตาดูผงชูรสอ่ะ
อ่า
อ่ะดูอ่ะอ่ะแหกตาดูนะ
อันนี้ที่อร่อยเพราะว่า
อ่ะ อะไรก็นี่ไงนี่น้ำตาลอร่อยเพราะผงชูรสไงแล้วฝีมือไง
อันนี้เป็นกุ้งกระเทียมใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ใหญ่มาก
ขอธรรมดาสี่หม้อค่ะขอธรรมดาสี่ชาม
เนี่ยชามหนึ่งเมื่อก่อนน่ะกบขายแค่สองร้อยแต่ว่าตอนนี้กบย้ายมาขายฝั่งใหม่แล้ว
ครับ
กบก็มีค่าดูแลค่าอะไรเออเข้าใจความหมายป่ะกบก็เลยขอลูกค้าเพิ่มอีกห้าสิบบาทเพราะว่ากบมาฝั่งนี้กบมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นหลายอย่างเนี่ยแต่ว่ากบก็ให้ปริมาณเยอะนะเนี่ย
แต่นี้สองร้อยห้าสิบนี่ก็ได้กุ้งเยอะเลยนะ
ครับผม ครับผมประมาณแปดเก้าตัว
อ่า
เราก็เราเราก็ใส่ตามความเหมาะสม
อีกชามหนึ่งหนูรออีกชามหนึ่ง
เขาอันนี้นี่เป็นกุ้งอะไรครับเป็นกุ้งอะไรครับ
กุ้งแม่น้ำครับ
แม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำปิงยมนาถ
ถามอยากให้โดน
เนี่ยไงเห็นปะล่ะ
หลังจากที่เราได้ไปสอบถามเมนู <laughs> สอบถามเมนูมาแล้วนะครับว่าควรกินอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันนะครับต้มยำกุ้งหนึ่งแล้วก็กุ้งทอดกระเทียม ปลาอินทรีใช่ไหมที่เขาแบบที่เขาบอกเมื่อกี้
ใช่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 
ปลาอินทรีผัดชาหรือปลาอินทรี
เอา ผัดฉ่านะ
หรือว่าผัด
มันมีอะไรบ้าง
ผัดอะไรอร่อย
ถามเจไหม
ปลาอินทรีเอาไปทำอะไรอร่อยครับ
อะไร
อันเนี้ยกูว่าแล้ว
ปลาซีก็มาทอด
ทอดน้ำปลา
ราดพริกผัดช
เอาไปสิ
ไปทอดน้ำป
า
ทอดน้ำปลาดีกว่า
ลา
ปลากระเทียมมึงอยากอะไรมึงบอกมา
โอเคครับได้ครับ
อยากกินต้นไม้ต้นนี้
ได้ยำกระเบง
<laughs>
หน้าหล่อๆแบบมึงไง
นี่
มาตามซื้อไหน
อันนี้น่ากินมาก
ย่าผักแมว
ยอดผักแมว รอ
ไม่กวาด
แล้วก็เป็น ยำยอดมะพร้าวกุ้ง
อืม
เออเพราะเขาบอกว่ากุ้งใหญ่
ค่ะเรียบร้อยนะคะ
เราสั่งละหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเมนู
ให้ให้อ้วนด้วย จ๋า
รอชิมกันนะครับ
ไป รอโต๊ะ
จริงเหรอ
กูทาปากก่อนนะ
นี่
จะได้ไหมวันนี้
จ้า ก็ดูพวกมันเดี๋ยวอ้วน
ให้มันไวๆเร็วๆ
ก็มันแย่กูเนี่ยเนี่ยแล้วก็อีนี่แล้วก็อีนั่นน่ะมึงดูดิไป แขนงหมูกรอบ
ไฟในหม้อกับเจ๊กบไหนแรงกว่ากันครับ
กูมือ ไอ้กูแรงกว่าไฟไม่เชื่อมึงเอามือมาจับไฟ มึงอะหน้าตาผิวพรรณดีนะ
แต่ว่ามากินเจ๊กบบ่อยๆจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ตอนแหละ เออ น่ารักน่าถนอม
มากี่อย่างอะ
อันนี้มาสามเราสั่งไปหก <laughs> ระยะเวลาที่รอหนึ่งชั่วโมง
เกินปะ
เกิดทำไมอ่ะ
เออ คนเยอะด้วย
ค่ะ
การทำแต่ละเมนูก็นานด้วย
อะไรล่ะ
ใครไปชวนคุยเยอะคือต้องปิดแก๊สแล้วก็คุย
ใช่
รอรอแม่
ฝรั่งมากกว่าเราอีก แล้วก็นั่งเรื่อยๆเลย กินเสร็จก็นั่งดูเรื่อยๆเลย ฟังไม่ออกนะ แต่เขาก็นั่งดูต่อ
แต่ถ้าไม่มีฝรั่งอะเร็วกว่านี้อีกนะ
จริง
เพราะว่าเจ๊มาแต่คุยกับฝรั่ง
จริงเนี่ยเอานั่งมองเงี้ย
เออเออเออ เขาแอบมองอ่ะเขาแอบมอง เอาแล้ว
ใจโก้ใจโก้คือเนี่ย
ไม่เหมาะกับคนรีบ
เมื่อกี้เอาจริงๆเราหน้าสั่งแค่ต้มยำกับไข่เจียวก็กินเลย
ก็ได้เลย เพราะว่าเจไม่ได้ทำของมาอยู่นี่
ใช่คนอื่นทำ
คนอื่น
มาเลยเร็ว
เลยได้เร็ว
คิวรอแป๊บนะคะคิว
ได้ครับ อีกนานไหมครับ
ฮะ
อีกนานไหมครับ
ก็สักสองชั่วโมงอ่ะลูกไปวัดประวรก่อนไปสวดมนต์ก่อนลูก
Two hours later.
เราก็ได้เมนูเกือบครบ เกือบครบยัง ยังเหลืออีกหนึ่งเมนูคือกุ้งทอดกระเทียม แต่ก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาชิมกันก่อนดีกว่านะครับ ที่เราสั่งมาก็มีเป็นต้มยำกุ้ง เขาแบบใส่มันกุ้งเยอะๆ แน่นๆมาก นี่กุ้ง
วิมันกุ้งเป็นก้อน
กลิ่นกุ้งกับกลิ่นมันกุ้งอ่ะขึ้นแบบชัดมาก แล้วก็มีพริกแบบด้วยความที่เขาแบบตักพริกใส่แบบไม่อั้นเลยอ่ะคือมันกลิ่นพริกแบบกลิ่นสดพริกอ่ะ
จริง
อร่อย อ่ะนี่ชอบมากต้มยำกุ้งนะครับ ด้วยความที่รสชาติของมันกุ้งอ่ะขึ้นมาชัดเจนมาก แล้วก็บวกกับยอดมะพร้าวมันจะมีความมันๆหน่อย มันทั้งมันกุ้ง มันทั้งยอดมะพร้าวดีมาก
อ่าโอเค นี่หกขวบ
อืม ชอบตรงที่รสชาติยังเป็นคนไทยอยู่ ถึงแม้จะอยู่ข้าวสารที่มีฝรั่งเยอะก็ตาม ดี อร่อย โหนี่นะ สมมติว่าร้านปิดตีสองตีสามใช่ไหมครับ ไปกินซอยข้าวสารก่อน แล้วกลับมาเนี้ยสดลงคอ ดี ครับ
ตอนนี้นะครับชานี้นะครับ
อ่ามาแล้วนี่ กุ้งทอดกระเทียม ที่รอมาเกือบสองชั่วโมงนะครับ เขาบอกว่าเด็ดมากในราคา สองร้อยห้าสิบ อ่ะขอลองแบบกวาดน้ำเลยเนี่ย พอเห็นระหว่างนั้นเขาแบบใส่กระเทียมเยอะมาก นี่นะครับ ขอน้ำน้ำ เนี่ย เอาตรงน้ำมันที่เป็นน้ำกระเทียมนี่นะ
มึงไวนะพวกมึงอ่ะ
เนี่ยน้ำมันมีน้ำกระเทียม ราดลงบนข้าว มันเหมือนเป็นตัวซอสที่มีรสชาติแบบอร่อยมากเลย เพราะว่าเขามีแบบมีกระเทียม มีแบบเครื่องปรุงต่างๆครับ อร่อยมาก สองชั่วโมงกับการรอคอยคุ้มค่าครับกับเมนูนี้กุ้ง ได้ตัวกุ้งแบบกุ้งใหญ่ๆเลยดูดิดิโหนะฉีกมากตัวกุ้งอืม แล้วเราต้องอย่างนี้ แล้วก็ดูดมันกุ้ง อืม
ใส่มาเลยแป๊บนึงนะ
อืมหุยมันกุ้งอ่ะ
น็อตค่ะน็อตยกมือ
คุ้มค่า
น้องมาทำให้
ดีมากพี่บอลต้องชิมแล้วนะ
เออแบบเอาจริงๆตั้งแต่ตอนทำแล้วดูว่าน่ากินใช่ไหม
เออสม
ไม่ใช่กุ้งนะ เจ๊อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกแล้วนะ
เอ้ยเออเลย จะมุกมุก
เฮ้ยตะโกนเรียกแล้วนะตะโกนเรียกแล้วนะ
มุกมุกมุกมันล็อก
อ๋อมันมุมันล็อก
อย่าอย่าอย่าตะโกน
อุ้ย move on จากเมนูนี้ไม่ได้จริงๆเออดีจริงดีจริงแบบ
ดีจริงฮะ
อืม
สวยใบดอก ดอกผีข้าวที่ละร้อยห้าสิบดูนะเมื่อวาน
มาปลาอินทรีทอดน้ำปลานะครับตั้งแต่เราเดินเข้ามาใช่ไหมครับแบบปลาอินทรีโชว์ให้ดูตัวใหญ่มากเราก็เลยสั่งเมนูนี้มาเอาน้ำยำเนี้ยราดตรงปลาอินทรีเข้าไป
เลือก อะไรจ้ะ
อืม
จานกี่ต้น
ด้วยความที่ปลาอินทรีมันสดๆใช่ไหมครับที่เขาให้ดูอ่ะแล้วก็ชิ้นใหญ่มากพอเวลาเรากินเข้าไปอ่ะเนื้อปลาแน่นมากแล้วก็ยังหนึบๆอยู่เลยพอแสดงถึงความไรความสดของปลาถึงว่าที่เจ๊กบทาธนาคารเยอะๆเพราะอะไรกันน้ำมัน
โอ้ยแต่น้ำมันกระเด็นแรงมาก
น้ำมันกระเด็นแรงมาก
แรงแรงแรง
มาอันนี้บ้างดีกว่าขนงหมูกรอบนะครับตอนแรกคือเราสั่งไปเป็นตัวผักแมวแต่ว่าเขาว่าผักแมวหมดลองดู
ดีไหม ขอลองชิม
โอเคอยู่แต่ผมว่า แอบติดหวานนิดนึง
อืม
สงสัยนี้คุยกับฝรั่งเมื่อกี้อยู่
หวานนะ
อ๋อจังหวะความรักเข้าไง
แล้วมายืนอย่างเงี้ยกูบอกว่าทรงยังแบด
เขารู้จักแล้วเอ้า ชอบตรงที่แบบตอนข้าวผัดขนงใช่ไหมครับ กระทะแบบ
อืมกระดกสวย
เตากระดกสวย
อร่อยอยู่นะ
อร่อยใช่อร่อยอร่อยอร่อยอยู่อร่อยอยู่อันนี้นะครับแนะนำนะครับถ้าใครรีบๆอยากมาเร็วกินฝีมือฝีมือเจ๊กบแต่รีบหน่อยมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงให้สั่งเมนูต้มยำกุ้งกับตัวไข่เจียวอันนี้จะได้เร็ว
ได้ฮะ
เพราะว่าเจ๊กบไม่ได้เป็นคนทำ
<laughs> มาอันนี้ดีกว่าครับกับตัวไข่เจียว
อันนี้ไข่แหนมไข่แหนม
อ๋อไข่เจียวแหนม
พี่สั่งเพราะว่า
อืม
ตอนยืนถ่ายเห็นเขาทอดน่ากินมาก
นี่
น้ำสี่คู่ข้าวแปดจาน
หูยดูความฟูสิ อันนี้ขนาดเราตั้งประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับยังมีความฟูอยู่เลยแสดงว่าทอดเก่งมาก มันกรอบนะแต่ว่า
จ้าโทรหาพี่ต้น
ทอดกินตอนใหม่ๆน่าจะดีกว่า
ปลาหมึกยี่สิบ
อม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 น้ำมัน
เราทิ้งไว้นานมันเลยแอบอมน้ำมันไง
เออเออ
นิดนึงใช่ไหม
อืม
อันนี้เมนูสุดท้ายของเรานะครับก็คือยำกุ้งยอดมะพร้าวอ่า อันนี้กินเข้าไปปุ๊บรู้เลยชูรสชัดเจนมาก เดี๋ยวเอาตัวยอดมะพร้าวนะครับ
ปลาหมึกยังมีอยู่แต่ว่า
อืมอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> มันจะใช้มันถนัดมือกว่านะครับวันนี้
ไม่กุ้งมันมีเปลือกอะมันแกะยาก
เออกุ้งมีเปลือกแกะยาก ตัวน้ำมันจะมีความเข้มนิดนึงแต่พอเรากินกับตัวกุ้งเข้าไปด้วยอ่ะมันพอดีมากเลยอืมไม่ได้เค็มเกินไปไม่ได้เปรี้ยวเกินไปกำลังพอดีแนะนำครับเออเขาน่าจะเก่งเรื่องยอดมะพร้าวเนาะ
อืมแต่ว่าส่วนใหญ่อาหารเขารสจัดไง
ใส่เยอะเลย เออเออรสจัดงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินหน่อยครับเพราะว่าหิวกันมากกับสองชั่วโมง ไป เอา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับอร่อยนะครับ
แค่เดินหยอกนะเนี่ยตัวตึงเลยนะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
ตัวตึงเป็นไม้บรรทัด
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เลยเนอะ
ฝากร้านนะฝากร้านนะครับร้าน
ฝากร้านด้วยนะร้านใหม่นี้กบขายตั้งแต่ทุ่มครึ่งไม่เกินสองทุ่มถึงตีสามช่วยแวะมาอุดหนุนกบหน่อยตอนนี้กบจะหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวอย่าทอดทิ้งกบกบเป็นคนดีหนึ่งในสังคมกบเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก
คำว่าท้อใช้กับกบไม่ได้ ขอให้ทุกๆคนที่มีสภาพแบบกบ และเจอปัญหาแบบกบที่ผ่านมา ขอให้เข้มแข็งและจงสู้ อย่าท้อกับชีวิต และสิ่งสำคัญ อย่ารอโชคชะตา เพราะโชคชะตาไม่ได้ช่วยอะไร ทุกอย่างอยู่ที่ตัวของมึง คิดดีทำดี ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับมึง อย่าขี้อิจฉาคนอื่นเขา จงเป็นคนดี ตั้งใจทำมาหากิน และกลับไปกอดพ่อกอดแม่ กอดลูก
โอ้ยน้ำตาจะไหลขอให้เป็นคนดีสาธุ
และนี่คือเจ๊กบครับ
พาเหนื่อย
ก็คือโต๊ะอื่นไม่ได้กินแล้วนะ
พากูเหนื่อย กูเจอแต่คนอิจฉาเออไปเลย
ขอบคุณครับครับวันนี้นะครับเราก็ได้กินเมนูของเจ๊กบไปแล้วนะครับถ้าใครอยากตามมาก็แผนเวลาดีๆนะครับเพราะว่าร้านนี้เพลินมากมีแบบการพูดคุยตลอดเวลานะครับก็ตามมาได้นะครับเจ๊กบเปิดตั้งแต่เวลาสองทุ่มจนถึงตีสองนะครับตามมาได้เลยวันนี้คนเยอะมากเลยดูสิ
นี่
จริง
เออ
ยิ่งดึกยิ่งเยอะ
ยิ่งดึกยิ่งเยอะเพราะตรงนี้คืออะไรข้าวสารเลยข้าวสารอีกซอยหนึ่งก็เป็นเจ๊กบแล้วนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่อง Eatguide ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อี พี หน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามชมนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย